สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้คือเก่าครับนำแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 10 มกราคม 2565 มาให้พี่ให้น้องให้ FC ทุกๆท่านเป็นแนวทางกันครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนาม บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ เมื่อวานนี้ปกติเขาเจาะ2เด้งเลยครับบนล่างครับเห็น8กับ3ล่างมา38ครับ บนมาให้3เก่ามา93เนาะครับ VIP ก็มาวิ่งรูด8ครับ เขาตัวเจาะ2เด้งเลยครับ มาปกติ FC ก็คือสิถือหลายอยู่เนาะครับ เพราะว่าส่วนมากก็เล่นปกติกันเนาะครับ ครับมาตามต่อครับมื้อนี้เด่น85760ครับ85760ครับ วิ่งรูด8 7ครับ8กับ7ครับวิ่งรูด ตัวเดียวให้8ครับ มาทุกมือเลยครับเลข8มื้อนี้พระราหูเด่นก็เลยให้8เบิ้ล88ครับตัวเบิ้ลครับ ให้ตัวเดียวครับเบิ้ล88 2ตัวเจาะครับแนวทาง2ตัวเจาะ85 87 86 80ครับ75 76 70 73ครับ0กระเด็นเด้อครับมื้อนี้0กระเด็น พอๆกันกับ8เลยครับ ตัวใดติด0ก็ตามไว้ครับ ครับ3ตัวครับ5 6 7 8 5 7 7 6 0 8 5 0 5 8 6ครับ ตัวรองครับตัวรองหรือว่าตัวระวังตัวกันแหละครับ0ครับ เป็น3050ครับ ครับเป็น3050นะครับ10ก็ออกดีดีครับช่วงนี้ ครับ ก็มีเขามีรุดครับคือเก่านั่นละเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ ใช้เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆหรือว่า มีเลขมักอยู่ในใจก็ตามกันไปครับถ้าบ่มีก็สามารถกดเลื่อนผ่านไปได้เลยครับ ครับมื้อนี้ ขอให้ปังๆอีกเด้อครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ปังๆมา ครับถ้ามักก็อย่าลืมเด้อครับกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆสวัสดีครับ